สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ั
ับ
บ
ค่ะ
วันนี้ไม่ใช่เราสองคนแล้วนะแบงค์
อ่าครับผม
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับมาร่วมช่องของเราด้วย
ใช่ครับ
สองคนนะเป็นบอสใหญ่ใจดีของเรา
ใช่ครับผม
ได้แก่พี่ตีแล้วก็พี่ต
และพี่ต้น
้น
อืม
นะฮะวันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันดีครับเบาๆ
ก็
เอาเรื่องแรกป้ายแดงก่อนดีกว่า
เอาเรื่องป้ายแดงกำลังยอดฮิต
อ๋อกำลัง in trend
เป็นข่าว
คือป้ายแดงปลอม
อืม
ใช่ใช่
จริงๆปลอมมันมีสองแบบพี่ต้นมันมีปลอมแบบปลอมๆเลยกับปลอมเหมือนแท้
อ่า
นี่เราพูดกันเรื่องตรงๆจริงๆจากประสบการณ์การขายรถของพวกเราเลยนะคือมีเล่มมีขอสอมีลายน้ำอะไร
Okay.
ด้วยประสบการณ์เนาะด้วยประสบการณ์ที่เราอยู่มานานใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเป็นป้ายปลอมจริงๆนะผมบอกเลยวันก่อนผมยังบอกน้าแบงค์เลยบอกว่า ถ้าติดป้ายปลอมนะไม่ต้องติดเลยดีกว่า ข้อหาเบากว่าอีก
อืม
อืม
เป็นยังไงพี่ต้นวันนี้พี่ต้นเปิดหัวเรื่องนี้มาว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องป้ายแดงปลอมพี่ลองดูซิว่ายังไง
คือพอดีไปเห็นข่าวลูกค้าอยู่รายหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
อืม
เห็นในข่าวในโซเชียลอะไรอย่างนี้
เห็นไหมอ้าว ไม่กล้าออกจากบ้านเลย
อื
อ๋อพี่บอกไม่กล้าใช้
ม
อ๋อใช
รถเลย
กลัว่เลย
ใช่กลัวเลยก็เลยอยากจะมาถาม
จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยพี่ตีตอบได้ดี
พี่ตีจะบอกเลยว่า
Okay.
ครับ
เรื่องป้ายแดงเนี่ยก็อย่างที่ ป่าช้างเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยว่า
ครับ
ป้ายแดงเนี่ยมีหลายแบบเลย
ใช่
คือแบบปลอมปลอมเลยนี่คือแบบบาง
ใช่ บาง
ดูจากผิว ของสีนะครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ป้ายแดงแท้จะเป็นสีแดงแต่ถ้าปลอมปลอมเลยเนี่ยจะเป็นออกสีชมพู
สีแดง
อ่า
แล้วบางๆเลยใช้แป๊บเดียวนี่
ใช้นานๆ จะซีด
โดนแดดเลียหน่อยก็ลอก
ลอกกรอบ
เออ
ซีดอันนี้คือปลอม
อ๋อ
เนี่ยแน่นอน
ปลอม
แต่ในยุคปัจจุบันไม่ค่อยมีละใช่ไอ้ป้ายปลอมๆอ่ะ
ไม่มีละ ยุคแบบนั้นอ่ะมันอยู่ในยุคเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้ว
ครับ
อันนั้นอ่ะ
ปลอมจริงๆ
ปลอมจริง
คู่ละ100 200อะไรอย่างนี้บางเฉียบ
ใช่
เทคโนโลยีอาจจะไม่ดีพอ
ยังไม่ดีเท่า
แต่จริงๆผมกลับมองว่าป้ายปลอมๆกลับดี
พอปลอมแล้วไม่ดี
ไม่เนียนเนาะไม่เนียน
กว่านะเพราะอะไรว่าเพราะว่าไม่ได้เลียนแบบ
มันไม่เหมือนแท้
ของราชการไง
ใช่คือมันจะไม่มีขอสอ
ครับ
อืม
แล้วมันก็จะเป็น
ไม่มีเล่ม
สีมันก็จะ ซีดตามกาล
ชัดเจน
คือรู้ชัดเจนว่ามัน
เวลา
แล้วเนี่ยปลอม
ปลอม
อ่ะแล้ว
แล้วก็มาอีก step หนึ่ง
อ่า
ๆครับ
step หนึ่งก็เป็นป้ายแดงปลอมละ
พัฒนาขึ้นมาแล้ว
พัฒนาขึ้นมาป้ายแดงปลอมทีนี้สิ่งที่แตกต่างเป็นไงก็คือจะเพิ่มวงกลมตรงขอสอขึ้นมาตรงหัวมุมปั๊ม
มีขอสอปั๊มนูน
อืม
นูน
อ่าอ่าอ่า
ใช่
แล้วก็
อืม
เรืองแสงแต่ไม่มีลายน้ำ
บางที่ไม่มีเล่มก็คือปลอมเฉพาะ
ไม่มีเล่ม
แผ่นอย่างเดียว
เฉพาะป้ายอย่างเดียว
แผ่น
ราคาก็ถูกหน่อย
แล้วก็เพิ่มอีก
ครับ
step หนึ่งก็เป็นปลอมพร้อมเล่ม
นะ
มีเล่มด้วย
ทีนี้ก็มีปลอมพร้อมเล่มละ
อ่ะ
อันนี้ตั้งใจปลอม
ตั้งใจปลอม
<laughs>
ถ้าลูกค้าไม่รู้ก็อาจจะคิดว่าป้ายแดง
แท้
เป็นป้ายแดงแท้ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆป้ายแดงแท้เลยเนี่ยจุดสังเกตก็คือจะมีลายน้ำ
ครับ
สะท้อนแสงเวลาเจอแสงแดดหรือเจอเรามองเอียง45
อืม เจอแสง
ก็จะเห็นเลย
องศาหรือ 90 องศามันก็จะเห็นลายน้ำเลย
อ่าอ่า
ว่าใช่ไม่ใช่
ใช่
หรือว่าถ้ากลางคืนขับมาแล้วมีแสงไฟมากระทบมันก็จะเห็นสีที่มันเรืองแสงขึ้นมา
ครับมันจะเรืองแสง
อ่า
ใช่อันนี้คือ
แต่จริงๆผมอยากจะบอกเลยว่าไม่รู้จะพูดดีไหม แต่ก็ต้องพูดนะเพราะว่าเราพูดความจริง
ก็ ใช่ครับ
คือผมอยากจะบอกเลยอย่างนี้ครับถ้าท่านที่กำลังจะออกรถป้ายแดงนะท่านที่เป็นลูกค้าเนี่ย
อืม
ผมบอกให้เลยว่าถ้าที่ไหนที่บอกว่าไม่เก็บมัดจำเนี่ยน่ากลัว
อ๋อ
<laughs>
จริงไหม
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เพราะถ้าของบริษัทนะ ไม่มีทางที่จะไม่เก็บแต่มันมีอีกกรณีหนึ่งพี่ตี
ครับ
คือเซลล์อ่ะจ่ายเงินมัดจำให้ก่อน
อืม
อ๋อ
คือจ่ายให้เอง
ครับ
ถึงเวลาเขาไปทำคืนเองเพื่อเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้า
อืม อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วอย่างของเรานิสสัน TKF เนี่ยเรามีความชัดเจนเรื่องนี้ คือเราจะมีเอกสารชัดเจนเลยว่าใครเป็นคนออกค่ามัดจ
อื
ใช่
ำถ้ายังไงลูกค้าขอดูตัวนั้นก็ได้ถ้าใน
ม
อืม
กรณีที่เขาเอาแบบไม่เก็บค่ามัดจำอ่ะตอนนี้ผมเห็นเยอะนะ
ใช่
อืม
มีเซลล์แบบไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำอันนี้
ต้องพึงระวัง
อันดับแรกคือต้องสงสัยก่อน
ต้องพึงระวัง
อ่าอ่าอ่า
Okay.
ซึ่งจริงๆไม่ได้ว่าท่านเหล่านั้นนะจริงๆท่านอาจจะเป็นป้ายแท้ก็ได้
อ่า อ่าอ่า
แต่ส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แหละว่ามันไม่ใช่ป้ายแท้มันเป็นป้ายเหมือนแท้
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูเอกสารให้มันชัดเจนว่ามันเป็นป้ายอะไรยังไงเพราะเวลาโดนจับท่านเดือดร้อนไง นะท่านเดือดร้อนก่อนเลยอันดับแรก ไปไม่ทันบ้างโดนต้องเสียค่าปรับต้องอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายไปหมด
ล่าสุดก็ขึ้นโรงพัก
ติดคุกด้วยใช่ไหม
พาไปสู่ในห้อง
โดนปรับ
อ๋อ
ขัง
แล้วตอนนี้เขาปรับโหดด้วยนะ
ครับผมก็ประกัน
อ่าใช่ใช่
<laughs> 50,000 ถึง 100,000
จำคุกเนี่ย6 เดือนนะครับถึง5 ปีแล้วแต่กรณี
อืม อืมอืม
พูดง่ายๆเลยลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ไว้
อืม
ครับ
ใช้เนี่ยก็ดูให้ดีว่าเป็นป้ายแดงแท้
ใช่
จริงหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่โชว์รูมจริงๆเนี่ยจะเป็นป้ายแดงแท้และส่วนใหญ่
ใช่
ก็ เราอย่างที่ป่าช้างบอกว่า เราไม่ได้ว่าท่านใดท่านหนึ่งหรืออะไร
ถูกครับ
อ่า
แต่ส่วนใหญ่เลยแหละโชว์รูมเนี่ยเขาไม่อยากให้เสียชื่อเสียงอยู่แล้วในการออกรถกับที่โชว์รูมโดยตรงเนี่ยแต่ที่ป้ายแดงออกของบางท่านที่วิ่งไปแล้วเกิดโดนจับแล้วบอกเป็นป้ายปลอมให้คำนึงเลยว่า
ใช่ ครับ
เซลล์ที่ดูแลท่านเนี่ยอาจจะไปซื้อป้ายปลอมที่เหมือนแท้มาแล้วก็มา
ครับ
เป็นฟรีมัดจำป้ายแดงให้กับคุณลูกค้าหรือเป็นโปรโมชั่นให้ดูเร้าใจนะแต่ที่นิสสัน
ดูโปรโมชั่นดูเร้าใจ ใช่
TKF ของเราอย่างที่บอกเลยว่า เรามีเอกสารชัดเจนก็คือ
ครับ
ติ๊กช่องนี้เลยว่าลูกค้าเป็นคนมัดจำ
คนจ่ายหรือว่าเซลล์เป็นคนจ่าย
หรือเซลล์เป็นคนจ่ายนะครับเซลล์เราจัดโปรโมชั่นอยู่
ใช่ จริงๆเรื่องป้ายแดงที่นิสสัน TKF เราพี่ตีเราเขา คือบริษัทเนี่ยเขาใช้มาตรการนี้มานานแล้ว
ครับ
ก่อนจะมีเรื่องอีกตั้งหลายๆปีมาแล้วว่า
ใช่
Okay.
บังคับเลยว่าเซลล์ถ้าจะปล่อยรถเนี่ยต้องใช้ป้ายของบริษัทเท่านั้น
ใช่ครับ
เพราะเวลามีปัญหาเนี่ย เซลล์รับผิดชอบไม่ไหวแล้วบริษัทก็เสียชื่อเสียง
ใช่
ซึ่งจริงๆอย่างเมื่อกี้ที่พี่ตีพูดถึงใครจะว่าเราใครจะว่าผมเลยดีกว่าผมก็ไม่ได้แคร์อะไรเพราะว่าเราพูดเรื่องจริงแล้วว่าเรากำลังมาหามาตรการ ที่เราจะทำยังไงที่ลูกค้าจะใช้ป้ายแดงแท้กันทุกคัน
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลามีปัญหาปุ๊บวงการที่เสียมันไม่ได้เสียแค่คนที่ทำไง
แล้วก็
มันเสียเสียทั้งหมด
มันเสียทั้งหมด เพราะ
เสีย
ใช่
นั้นผมกำลัง
ทั้งบ่อ
เสีย
พูดถึง
เลย
ทั้งหมด
มวลรวมทั้งหมดทั้งลูกค้าก็ happy บริษัทโชว์รูมก็
อืม
happy ขนส่งก็ happy
แล้วอีกอย่างหนึ่งป้ายแดงเนี่ยมันมีเวลาการใช้งานด้วย
Okay.
อ่า
ยังไงฮะน้าแบงค์รู้ไหมเห็นพูดเรื่องนี้อยู่
อ่านั่นนะแบงค์
อ๋อเรื่องนี้ก็คือส่วนมากนะครับศัพท์เราเนี่ยมันเป็นคำพูดเนี่ยมาตั้งแต่สมัยนานมาแล้ว
ครับ นานมาแล้ว
นะครับเขาจะได้ศัพท์ว่าป้ายแดงสามารถใช้ได้ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น
ว่า พระอาทิตย์ขึ้น
ยันพระอาทิตย์ตกดิน
อื
นะครับ
หรือไม่ก็ถ้าเป็นภาษาราชการเขาบอกว่าตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6
อืม
โมงเย็น
คือจริงๆที่บอกมาเลยนะว่าเรามีเวลาเนี่ยถูกกำหนดแล้วว่าพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก
ครับ ครับ
หรือชั่วโมงเร่งด่วน6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นแต่
ครับ
มันจะมีเวลาลูกค้าท่านใดที่ต้องการเดินทางไปต่างจังหวัด
อืม
อืม
หรือใช้เวลายามวิกาล
อืม
ครับ
กลางคืนนะครับ อันเนี้ยต้องเอาเล่มเนี่ยไปที่ขนส่งนะครับเพื่อให้ขนส่งเนี่ย
อืม
อ๋อ
เซ็นอนุญาตให้เราใช้งาน
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะผิดกฎหมายได้ข้อกฎหมายได้
อันนี้คือแบบถูกต้องเลยใช่ไหม
อันนี้คือถูกต้องเลยนะ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
แล้วที่ขนส่งเขาจะมีคนมารองรับเราเรื่องนี้ไหม
ถูกต้องตามกฎหมาย
มีครับ
มีครับ
ใครเคยไปทำยัง
เรา ก็มีลูกค้าพี่เนี่ยเคย
มีเขาไปทำได้
อ๋อทำจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำได้ทำได้
อันนี้คือถูกต้องเลย
ถูกต้องเราไปที่ขนส่ง
จริง
อ๋อ
หมอชิดเลยแล้วก็เอาเล่มเนี้ย
อืม
ไปสแต
ไปให้เจ้า
ให้เจ้าหน้าที่
มป์เลย
หน้าที่เซ็น
อ๋อ
บอกว่าเราจะเคลื่อนย้ายรถ
เราจะ มีความต้องการใช้รถยามวิกาลเวลานี้เวลานี้
อืม อืม
อ๋อหมายถึงว่านอก
อืม
นอก
เวลาให้
นอก
เวลา
อืม
เวลานอกเวลา
ไปทำแบบนี้ก็คือจะถูก
ใช่
Okay.
ต้อง
จะถูกต้อง
ใช่
อ๋อแต่ถ้าไม่นอกเวลาก็ไม่เป็นไรใช้ได้
ไม่เป็นไรใช่แต่
ใช้ได้ปกติ
ที่ตำรวจเขามีกฎหมายแบบนี้คือหนึ่งเลยยามค่ำคืนหรือยามวิกาลเนี่ยเขากลัวเป็นรถโจรกรรมรถ
ครับ อ๋
อืม
ขโมย
อ
ก็คือเอ๊ะรถป้ายแดงเนี่ยมันยังไม่เสียภาษีถูกต้อง
เออ
อ่าอ่า
ใช่
ถูกไหมฮะ
อ่า
ถ้ามันสูญหายไปหรือมันมี
มันไม่เสีย
หรือบางทีอาจจะแบบ
ปัญหามันก็จะสืบยาก
ไป
สืบยาก
ใช่
เปลี่ยนป้ายเอาป้ายแดงไป
ใช่
อ่า
ติดซะเพื่อให้แบบมันไม่รู้ว่าเป็นรถคันไหน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือเกิดเขาขับไปถึงชายแดนปุ๊บแล้วมันข้ามฝั่งไปอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
ก็ต้องมีการตั้งด่านสกัดจับรถพวกนี้ซะเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ให้คุณลูกค้านั่นแหละครับจริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยออกมาในแง่นั้น
ใช่ครับ เขามาคุ้มครองลูกประชาชน
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วนานไหมอะพี่จีกว่าจะได้ป้าย
ถูกต้อง
ก็โดยปกติทั่วไปเนี่ยจด
ขาว สำหรับ
หมายถึงจากป้ายแดงใช่ไหมออกรถป้ายแดงแล้วก็กว่าจะเปลี่ยนเป็นได้ป้ายแท้ป้ายขาวเนี่ยนานไหม
TKF อ่า เออ
ไม่เกิน 30 วัน
เออ
ไม่เกิน 30 วัน
นะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดมีความประสงค์ต้องการใช้ป้ายเร่งด่วนบอกที่ปรึกษาการขายเรา
Okay.
เราจะ
อาจจะเร็วกว่านั้นได้
เร็วกว่านั้นได้เพราะว่าเราจะ เน้นเลยว่าลูกค้ารายนี้ต้องการเอาไปใช้งานเพราะว่ามันก็มีอีกเหมือนกันว่าลูกค้าที่ซื้อรถกระบะปิกอัพไปเนี่ย
อืม
อ่า
ต้องการไปวิ่ง
เขาต้องการใช้วิ่ง
อืม
แล้วรถป้าย
อ๋อบรรทุก
จูงใจ
แดงเนี่ยมันบรรทุกของไม่ได้
ของ โดนจับ
โดนจับอีก
อ๋อผิดอีกอ่า
อืม
มันก็ผิดอีกช่องเราเนี่ยมีอะไรที่ข่าว
อืม
ครับ
แบบ
เออ
มีเป็นกระแสแล้วก็มัน ให้ความรู้กับลูกค้าได้
เกี่ยวกับ ใช่กับ
อ่
เราจะมา
ลูกค้าของเราเกี่ยวกับ
า
นำเสนอ
รถยนต์ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่
อย่างนี้ต้องให้ลูกค้าทำไมกดอะไรไว้กด
เราก็จะนำมาคุยกัน
กดติดตาม
ติดตามนะ
กดติดตาม
กดติดตามไว้เออ
กดกระดิ่งเนี่ย
ก็ผมอาจจะพูดคำนี้ครับว่าถ้าเกิดท่านเห็นว่าคลิปนี้นะครับหรือว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับท่านก็กดติดตาม
ใช่ใช่
ครับกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยเวลาเรามีคลิปอะไรมาอัปเดตมันก็จะเด้งเตือนท่านก็จะไม่พลาด
อืมอืม
เราไม่ได้มีโปรอย่างเดียวเรามีมาให้ความรู้
ใช่เราไม่ได้มาโปรอย่างเดียวเรามีความรู้มีอะไรอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ
เออความรู้ ใช่